สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวพามาเช็คเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ เราก็ต้องมีการเช็คดูนะครับว่า มันทำงานปกติหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเช็คในขั้นพื้นฐานก่อนนะครับ แต่ว่าเดิมทีนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนี้นะครับ มันมีอาการก็คือว่า มันไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนแล้วก็ตัว อี บี แอล test เนี่ย ตัวเบรกเกอร์ตัวตัวนี้นะครับ มันไม่มัน มันไม่ได้ทิปหรือว่ามันไม่ไม่ได้ตัดอะไรเลยนะครับ แต่ว่าอาการของมันก็คือไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test ตัว ตัว safety breaker ตัวนี้ก่อนนะครับ ว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับ อ่าหลังจากที่เราเอาตัวเบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นตัวอยู่ตู้ circuit นะครับ หรือว่าที่ main breaker หรือว่าที่อยู่หน้าห้องน้ำขึ้นแล้วนะครับ ให้เรามาลอง test ตัวนี้นะครับ อ่าให้เรากดตัว อี บี แอล test นะครับ ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ มันต้องตัดลง มันต้องเด้งลงแบบนี้นะครับ แสดงว่ามันทำงานได้ปกตินะครับ ทีนี้เราก็เอาขึ้นนะครับ เอาเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นนะครับ เนี่ยลอง test ดูอีกครั้งก็ได้ อ่า มันเด้งลงแบบนี้ แสดงว่ามันทำงานปกตินะครับ ทีนี้อีกหนึ่งจุดสำคัญมากนะครับ ที่เราต้องเช็คนะครับ ก็คือตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าฟิลเตอร์นะครับ อย่าเพิ่งเปิดน้ำนะครับ ปิดน้ำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนออกมาดูนะครับว่าตัวกรองตัวฟิลเตอร์ตัวนี้มันตันหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับว่ามันตันหรือเปล่า คือสภาพแบบนี้นะครับ ก็คือมันตันนะครับ เนี่ยมันตันเห็นไหม คราบดำทีนี้เราก็เอาไปฉีดไปล้างออกธรรมดานะครับ
A few moments later.
เมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราล้างตัวฟิลเตอร์เสร็จนะครับ เราก็มาหมุนเข้าเหมือนเดิมนะครับ ก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ล็อกเป็นแนวนอนนะครับ เข้าแนวนอน แล้วก็หมุนเข้านะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราทำในขั้นตอนนี้แล้วนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นของเราเนี่ยมันก็ยังไม่ร้อนนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราต้องมีการรื้อตัวหน้ากากตัวนี้ออก เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการรื้อนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะรื้อเนี่ยให้เราไปปิดตัว Circuit Breaker หรือว่าเบรกเกอร์ตัว main หลัก หรือว่าเบรกเกอร์ในหน้าห้องน้ำก่อนนะครับ ก่อนที่ไฟมันจะเข้ามาตรงนี้นะครับ หลังจากที่ผมปิดแล้วนะครับ ผมจะมา รื้อตัวหน้ากากตัวนี้ออกนะครับ ให้เราดึงตัวนี้นะครับ ตัวหมุนออก มันมันไม่สามารถที่จะดึงออกได้เลยนะครับ เนี่ยดึงออกมาแค่นี้นะครับ ทีนี้ข้างล่างนะครับ บริเวณข้างล่างเนี่ย มันจะมีตัว ตัวน็อตเล็กๆอยู่นะครับ ให้เราก้มลงไปนะครับ มันจะมีน็อตอยู่ตัวเดียวนะครับแบบนี้ อ่ามีน็อตอยู่ตัวเดียวนะครับให้เราเก็บน็อตไว้ดีๆนะครับ จากนั้นนะครับวิธีการยกนะครับให้เราจับอย่างนี้แล้วก็ยกออกมาแบบนี้แล้วก็เอาขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ยกออก และนี่ก็คือหน้าตาของ อุปกรณ์ข้างในเครื่องทำน้ำอุ่นของเรานะครับ พอเราเปิดออกมาอย่างนี้นะครับสิ่งที่เราต้องเช็คนะครับเราเช็คดูว่ามีจิ้งจกตายหรือว่ามีตัวแมลงสาบตายที่ตายมาสร้างรังอยู่ในนี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามีการ มีจิ้งจกมีอะไรมาสร้างรังอยู่ตรงนี้มันจะอาจจะทำให้ ระบบเครื่องทำน้ำอุ่นของเราเนี่ยมันลัดวงจรได้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ อีกอาการหนึ่งนะครับอีกอาการหนึ่งที่เจอกันบ่อยมากนะครับก็คือใช้ใช้ไปเนี่ยตัวเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ มันทิปนะครับมันจะทิปลงตลอดเวลาเลย เวลาเราอาบน้ำไปตัวเนี้ยมันก็จะชอบทิปลงแบบนี้นะครับเราเอาขึ้นเราใช้งานไป มันก็จะทิปลงอีกแบบนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะเช็คนะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมขอเช็คไฟดูก่อนว่า เราปิดตัวเบรกเกอร์นะครับ เราปิดตัวเบรกเกอร์แล้วนะครับมันจะมีไฟมาหรือเปล่านะครับ โดยผมจะจิ้มไปที่ สายไฟ เข้าเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ
ดีๆนะ
อ่าจิ้มดูแล้วไม่มีไฟนะครับไฟไม่มานะครับ สายลายกับนิวตันนะครับไม่มีไฟนะครับโอเคปลอดภัยแล้วนะครับ อ่า อีกปัญหาที่ พูดไปเมื่อกี้นะครับก็คือเราใช้ใช้ไปนะครับตัวเบรกเกอร์ตัว safety ตัวนี้มันทิปลงตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะครับแสดงว่าในระบบของเราเนี่ยมันมีการลัดวงจรนะครับมันมีการลัดวงจรอาจจะเป็นไฟลงกาวนะครับ วิธีการเช็คนะครับเช็คว่าหม้อต้มหรือว่าตัวนี้ระบบไฟมันลงกาวหรือเปล่านะครับ โดยที่เราจะวัดแบบวัดโอห์มนะครับ ตั้งมาที่ สองร้อย เค นะครับแล้วก็วัดดูนะครับสายสีแดงนะครับ สายสีแดงนะครับสายสีแดง สีแดงตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็จิ้มตามโครงนะครับโครงทองแดง ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า พานาโซนิครุ่นนี้นะครับคนจะใช้เยอะมากนะครับตัวหม้อต้มนะครับมันจะถูกหุ้มด้วยตัวพลาสติกนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ จิ้มที่สายสีแดงนะครับ แล้วก็จิ้มตามโครงนะครับดูว่าค่าของ ค่าของโอห์มนะครับมันจะมีค่าสวิงวิ่งขึ้นวิ่งลงหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามันนิ่งนะครับแสดงว่าไฟไม่ลงกาวนะครับ อ่าปกตินะครับ แสดงว่าไม่มีการลัดวงจรในระบบนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเช็คอีกนะครับว่า เทอร์โมสตัตมันสวิตช์ของเทอร์โมสตัตเนี่ยมันยังอยู่ดีหรือเปล่านะครับ ทีนี้นะครับตัวหม้อต้มของเรานะครับ ตรงนี้นะครับหม้อต้มหรือว่าตัวฮีตเตอร์นะครับ ข้างบนนะครับดูสายสีส้มๆนะครับเนี่ยมันจะมีสวิตช์ของตัวเทอร์โมสตัตนะครับเนี่ยไอตัวเนี้ยคือตัวเจ้าปัญหาเลยมันชอบตัดนะครับ มันจะทำให้เครื่องเราไม่ร้อนนะครับ เวลาเราเช็คนะครับ เราเปิดเครื่องเครื่องก็ไม่ร้อนนะครับไอตัวสวิตช์ตัวเบรกเกอร์ตัวนี้มันก็ไม่ทิปนะครับ ทีนี้เราก็แกะดูแล้วก็มาดูตัวสวิตช์เทอร์โมสตัตตัวนี้นะครับ เนี่ยมันดีดขึ้นนะครับ แล้วก็กดมันลงนะครับโอเคนะครับ เรากดมันลงแล้วนะครับ คือสวิตช์ตัวนี้นะครับ เนี่ยกดลงแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง test ดูนะครับ ว่ามันจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับก่อนที่เราจะ test นะครับ ให้เราปิดตัวครอบตัวหน้ากากตัวนี้นะครับ โดยที่เราเข้าไปแบบนี้เลยนะครับลองจัดล็อกมันดีๆนะครับ ตัวสวิตช์ตัวนี้ให้มันอยู่ในชี้มาที่ off นะครับ เข้าแล้วนะครับ เราก็ดันตัวสวิตช์ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ วิธีการลองนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดตัวเบรกเกอร์ตัวใหญ่ก่อนนะครับ หลังจากที่เราเปิดตัวเบรกเกอร์ตัวใหญ่แล้วนะครับ ให้เราเปิดลอง test ได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ น้ำกลับมาร้อนปกติแล้วนะครับ แสดงว่าเครื่องนี้นะครับ ตัวเทอร์โมสตัตมันตัดนะครับ แค่เราไปกดลงนะครับเนี่ยน้ำร้อนมากนะครับ ตอนนี้ใช้งานได้ปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดไว้นะครับครับก็ไว้ประมาณนี้นะครับ วิธีการเช็คตรวจเช็คหรือว่าการซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างรีวิวสวัสดีครับ